อ้อนลูก กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอ เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหม นี่ วันนี้แม่ซื้อบัวลอยของโปรดอ้อนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินบัวลอยกันนะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนหรือเปล่าลูก
ครอบครัวที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแผนค่านิยมเสมอไป แต่ครอบครัวคือที่ที่เรามีความสุข และก็ความสบายใจ เป็นพื้นที่ที่เรากล้าแชร์ปัญหา ความลำบาก และก็ความสำเร็จ แม้ว่าบางครั้งความสำเร็จมันอาจจะดูยากลำบากมากก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้มัน ไม่นานเราก็จะได้รับความสำเร็จนั้นมา
ในทุกๆเวลา ในทุกๆนาทีนับจากตอนนี้ไป ฉันจะก้าวต่อไป จะไม่เปลี่ยนใจอีกแล้ว เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงแค่ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป เพียงแค่เราจับมือแล้วเริ่มใหม่ เพียงให้ใจกับใจได้รวมกัน เพียงแค่เธอและฉันเข้าใจนับจากวันนี้และตลอดไป Just restart.